รู้จักเต็นท์นี้ได้ยังไงครับพี่
เพื่อนที่เคยออกรถแนะนำครับ
ก็คันนี้จัดของธนาคารอะไรพี่
เกียรตินาคินครับ
ของเกียรติ กลับมาพบกับ KATAI CAR นะครับวันนี้เรามีปล่อยรถ1คันให้กับลูกค้านะครับสวัสดีครับพี่ไพโรจน์ครับ พี่ไพโรจน์ครับทำไมเลือกรถเป็นคันนี้ครับผม MG3
ชอบตัวเล็กๆอะครับ
ชอบตัวเล็กๆเนาะขับสบายๆ
ครับผม สบายครับ
ได้รถปีใหม่ด้วยปี 2019 ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผมแล้วก็สีแดงถูกใจเลยทีนี้
ถูกใจครับ
ครับผมแล้วก็คันนี้จัดของธนาคารอะไรพี่
เกียรตินาคินครับผม
ของเกียรตินาคินเกียรตินาคินเนี่ยทำระยะเวลาให้พี่เนี่ยอนุมัติในกี่วัน
ประมาณ3 วันครับผม
ประมาณ 3วันเนาะแล้วก็พี่ไพโรจน์ก็ใช้เงินออกรถทั้งหมด
ครับ
10,000 บาท
ใช่ครับ 10,000 ครับ
เพราะว่าพี่ อยากใช้เงินดาวน์จะได้ผ่อนสบายๆคันนี้ตกผ่อนเดือนละประมาณ 5,500 เอง
ครับผม
ผ่อนไม่มากเกินไปสบายๆเลยเนาะแล้วก็รู้จักเต็นท์นี้ได้ยังไงครับพี่
เพื่อนที่เคยออกรถแนะนำครับ
เคยแนะนำมาที่นี่นะพี่นะ
ครับผม
โอเคครับงั้นก็ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ